สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้ากับจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกห้า เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นแค่แนวทางของตัวเลขนะคะ สำหรับแนวทางของตัวจีนเช้า ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด นะคะ ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด สามห้าเจ็ด แปดเก้าหนึ่ง หกเก้า หกแปดศูนย์ หกเก้าเจ็ด สามแปดสี่ แล้วก็แปดห้าหนึ่ง จับคู่ก็แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปด แปดเก้าเก้าแปด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมมาลงมาซื้อบ่ายด้วยเด้อ ต่อไปเป็นจีนบ่าย ตัวเด่นเก้ากับสอง ตัวรองก็คือแปดกับหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า สองศูนย์ สอง สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามตัวก็เจ็ดห้าหนึ่ง แปดหนึ่งห้า แปดแปดสี่ สองแปดแปด ห้าหนึ่งสาม เก้าเก้าห้า เจ็ดเก้าหนึ่ง เนาะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าแปดแปดเก้า แปดสองสองแปด นะ อย่าลืมมาขึ้นไปซื้อเช้าด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ แต่ส่วนมาก คนดูเน่ะดูแต่ไม่กดไลค์ให้ พากันกดให้เบิ่งไปไล่ถ้าอยากถูกกันนะ ลงให้ดูเฉยๆก็พากันกดให้หน่อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ